นักเรียนรู้ไหมว่าคนเรื่องครูจะคุยเรื่องความสำเร็จบ่อยเนาะแล้วก็จะมาพูดคุยกันแบบนี้ นักเรียนรู้ไหมว่าคนที่ตั้งเป้าหมายไกลกว่าเนี่ยมีโอกาสล้มเลิกน้อยกว่า เพราะอะไรวันนี้ครูจะมาคุยเรื่องนี้ เรื่องเป้าหมายเลยขยี้เรื่องเป้าหมายอย่างเดียวเลยนะคะ แล้วนักเรียนลองดูนะ ผลการทดลองนะ จากไม่ต้องจากครูก็ได้ลองคิดตาม มันจริงไหมว่าการตั้งเป้าหมายที่ต่างกันเนี่ยจุดตัดสินใจที่เราจะเริ่มต้นเนี่ยคนเราเริ่มต้นไม่เหมือนกัน เหมือนอย่างครูเนี่ย บอกตรงๆว่าเป็นคนที่เป็นพนักงานประจำเหมือนทุกคนนั่นแหละเหมือนทุกคน แล้วทีเนี้ยจุดที่แบบเปลี่ยนแปลงชีวิตครูเลยนะ คือครูมองว่าครูเบื่อในการที่เราจะต้องเปลี่ยนงานสมมุติว่าอ่ะอย่างครูเนี่ยทำเกี่ยวกับงานก่อสร้างใช่ไหมคะไม่ว่าครูจะตำแหน่งสูงแค่ไหน ยังไงครูก็ได้เป็นลูกน้องอยู่ดี แล้วทีเนี้ยครูก็มี mindset ว่าเฮ้ยถ้าตำแหน่ง CEO เลยนะ CEO ของบริษัทรับเหมาก่อสร้างเลยนะเขาจะมีเงินเดือนเต็มที่เลยนะ ไม่เกิน500,000แล้วครูถามตัวเองว่าเฮ้ยเราต้องทำงานกี่ปีอะเราถึงจะได้เป็น CEO อะนักเรียนเข้าใจปะแต่บางครั้งอะมันไม่ได้เกี่ยวกับอายุงานด้วยซ้ำที่จะได้เป็น CEO ถูกไหมเราต้องพยายามกี่ปีอะแล้วทีเนี้ยครูไปเจอคลิปคลิปหนึ่งครูต้องขอบคุณคนที่แชร์มาเหมือนที่ครูบอกอะนะครูต้องขอบคุณคนที่แชร์มาเขาแชร์มามันจะมีอยู่เรื่องนึงที่เขาพูดเรื่องนี้ค่ะครูจำไม่ได้แล้วว่าเป็นใครนะแต่เขาพูดเรื่องคุณรู้ไหมว่าคุณจะต้องทำงานกี่ปีอะถึงจะได้เป็น CEO อะแล้วเป็น CEO นะเต็มที่นะเงินเดือนไม่เกิน500,000แต่ถ้าคุณยอมล้มเหลวอะสัก3ปีแต่ก็แล้วแต่นะถ้าเรามีทางลัดเราก็อาจจะล้มเหลวไม่ถึง3ปีถ้าเรา ลองดูอะว่าเอ้ยถ้ามันล้มเหลวเต็มที่3ปีอะแล้วปีที่4เรามี10ล้านมี100ล้านมีพันล้านอะเอาไหมคือเวลาที่เราจะตัดสินใจเนี่ยเหมือนเราตัดสินใจไปออกรบอะนักเรียนเหมือนเราจะไปรบกับรัสเซียยูเครนอะไรแบบนี้แบบนั้นเลยเราต้องคิดว่ามันคือไปออกรบอะคือมีอยู่2ทางให้เลือกก็คือคุณจะยอมตายโดยที่คุณไม่สู้หรือคุณจะสู้คุณสู้คุณยังมีโอกาสชนะนะเหมือนที่พระเจ้าตากเขาได้ปลุกระดมทหารทั้งหมดว่าเราจะทุบหม้อข้าวอ่ะก็คือถ้าเราไปแล้วไม่ชนะก็คือตายสถานเดียวอ่ะนักเรียนจะยอมตายเหรอถูกไหมนะคะแล้วตรงนั้นก็ยังไม่ได้ครูก็ยังไม่ได้กล้าตัดสินใจนะว่าครูจะประสบความสำเร็จระดับโลกอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่กล้าตัดสินใจแต่เป็นคนที่คิดว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นอย่างนี้ต่อไปมันไม่ได้ว่ะมันไม่ได้และจุดเปลี่ยนของครูนะจุดที่ตัดสินใจที่ทำให้ครูเริ่มต้นมาในทางที่ในการเป็นเทรดเดอร์ 100% เนี่ยแล้วก็เป็นคนที่ตั้งเป้าหมายที่แบบ 100% เนี่ยเกิดจากเรื่องเดียวเลยครูพูดบ่อยมากอกหัก อกหักมันก็เลยทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกว่าฉันอยากเป็นคนที่ดีกว่านี้ ฉันอยากเป็นคนที่ให้กำลังใจตัวเองให้รางวัลกับตัวเองอะถ้ากูทนมันได้กูก็ทนเรื่องนี้ได้เหมือนกันเข้าใจปะ ครูเคยเห็นคนที่เขาตัดคลิปมานะที่แบบมีแฟนนะแล้วก็พูดบอกว่าถ้ากูทนอีนี่ได้กูก็ทนเรื่องอื่นได้อะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าแล้วแต่นะแต่ละคนตัดสินใจไม่เหมือนกัน แล้วทีเนี้ยครูก็เลยเบื่อในการที่ครูต้องทำงานประจำแล้วครูก็ต้องสมมุติว่าเราไม่ชอบเรื่องนี้เราก็ต้องลาออกแล้วเราก็ไปเจอที่ใหม่เราก็ต้องเจอเรื่องใหม่อยู่ดีเราก็ต้องไปเริ่มต้นใหม่อยู่ดีครูเบื่อการเริ่มต้นใหม่ที่มันไม่ใช่ของเราแต่ครูกำลังจะบอกนักเรียนทุกคนว่าถ้านักเรียนกลัวลำบากอย่าลาออกจากงานประจำมันไม่มีความสำเร็จใดนะที่มันได้มาภายในวันสองวันมันไม่มีความสำเร็จใดได้มาภายใน10วัน20วันนักเรียนรู้ไหมว่าครูเชื่ออย่างหนึ่งนะครูเชื่อว่าคนที่มาติดตามครูอ่ะไม่ได้เห็นแก่เงินเพราะว่าคนที่เห็นแก่เงินอ่ะจะไม่มาติดตามครูหรอกจะไม่ได้มาดูไลฟ์สดไม่ได้มาคุยกันจะไม่ได้มาอยู่ด้วยกันไม่ได้มาอยู่ในวงจรชีวิตของครูเลยเพราะฉะนั้นนักเรียนสังเกตตัวเองนะครูเนี่ยจะบอกนักเรียนของครูเสมอว่าครูเป็นคนโชคดีที่ครูเป็นคนไม่โลภครูก็เลยไม่เคยโดนหลอกจากการที่เข้ามาในตลาดหุ้นเลยเพราะครูเชื่อว่าคนเราเนี่ยมันจะต้องฝึกฝนมันถึงจะเก่งมันเป็นไปไม่ได้อะที่เราฝึกแค่วันสองวันเราจะมี10ล้าน100ล้านพันล้านมันเป็นไปไม่ได้นักเรียนบางคนบอกว่าเฮ้ยเธอโลกไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยใช่ฉันโลกไม่สวยครูโลกสวยหมายถึงว่าคิดดีคิดบวกโอเคอันนั้นอะโอเคแต่ไม่ได้หมายความว่าครูจะสอนให้นักเรียนของครู เฮ้ยคุณมาวันนึงเนี่ยคุณเทรดไปเลยไม้ละล้านครูไม่เคยสอนเลยนะครูสอนเสมอว่าเอ้ยเราลองครั้งแรกเนี่ยลอง30,000ก็พออ่ะเดี๋ยวเราเริ่มต้นแล้วเนาะแล้วทีเนี้ยเดี๋ยวครูขอเข้าเรื่องนะก็คือถ้านักเรียนตั้งเป้าหมายนะนักเรียนสังเกตนะถ้าเป้าหมายของนักเรียนเนี่ยตั้งเป้าหมายเล็กๆเลยนะก็คือเซเว่นปากซอยสมมุติว่านักเรียนตั้งเป้าหมายว่าเอ้ยอยากไปซื้อกาแฟเซเว่นจังเลยอะอยู่ปากซอยอะแล้วก็ตั้งเป้าหมายว่าเฮ้ยฉันอยากไปซื้อกาแฟที่เชียงใหม่แล้วเวลาเดินมาถึงครึ่งทางเนี่ยนักเรียนสังเกตตัวเองเลยนะถ้าเป็นเซเว่นนะนักเรียนจะบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรกลับบ้านก่อนเดี๋ยวค่อยไปใหม่ก็ได้สมมุติว่านักเรียนขับมอไซค์มานักเรียนไปเซเว่นนักเรียนคงไม่ขับรถยนต์หรอกหลายๆคนน่ะไม่ค่อยชอบขับรถยนต์หรอกบางทีก็วิ่งไปถูกไหมนะคะบางคนก็วิ่งออกกำลังกายไปเซเว่นก็มีส่วนใหญ่นะเวลาที่เดินมาถึงครึ่งทางเนี่ยร้อยทั้งร้อยก็คือกลับก่อนเจอฝนตกไงฝนตกเอ้ยไม่เป็นไรกลับก่อนค่อยว่ากันใหม่แล้วคนที่ตั้งเป้าหมายไกลกว่านะนักเรียนสังเกตเลยนะเขาจะชิลมากเลยฝนตกแล้วยังไงอ่ะก็เดินทางมาตั้ง400โลแล้วอ่ะเชียงใหม่มันกี่ร้อยโลนะไม่รู้เหมือนกัน800หรือพันนะนั่นแหละสมมุติเราขับรถไปเนาะเอาเราไป400โลแล้วนักเรียนจะกลับเหรอส่วนใหญ่ไม่กลับนะเพราะอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะนักเรียนสังเกตนะเวลาที่เราตั้งเป้าหมายแล้วอ่ะวันนี้ครูเกริ่นเรื่อง เขาเรียกอะไรนะครูเกริ่นเรื่องชู้ใช่ไหมเรื่องการเป็นชู้ถ้าคุณรู้สิ่งเนี้ยคุณจะไม่มีชู้อีกต่อไป ครูไม่ได้พูดถึงให้เราไปเปลี่ยนแฟนเรานะไม่ใช่นะครูจะพูดถึงตัวเราเองเลยตัวเราเอง นักเรียนรู้ไหมทฤษฎี21วันน่ะมันเป็นพลังบวกก็ได้แล้วมันก็เป็นพลังลบได้เช่นกันนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปคุยกันเรื่องทฤษฎี21วันครูอยากให้ดูเรื่องนี้ ครูเคยพูดถึงอาร์โนชวาสเนเกอร์เรื่องเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมาย ร้อยทั้งร้อยนะนักเรียนคนที่ตั้งเป้าหมายที่น้อยกว่าเนี่ย นั่นแหละ โอกาสล้มเลิกง่ายมากเพราะฉะนั้นเวลาที่นักเรียนตั้งเป้าหมายนักเรียนต้องตั้งให้ไกลเหมือนครูเนี่ยครูตั้งเป้าหมายบางคนบอกครูไกลตัวจังเลยก็แล้วแต่คุณถ้าคุณคิดแบบนี้ก็คือมันจะมาอยู่ในวงจรชีวิตของครูไม่ได้คนที่คิดแบบเนี้ย นะคะเพราะฉะนั้นครูเชื่ออย่างหนึ่งนะครูเชื่อว่าถ้าเราเป็นคนยังไงอ่ะเราจะดึงดูดคนแบบนั้นเข้ามาในชีวิตรวมถึงลูกศิษย์ทุกคนที่อยู่หน้าเพจแล้วก็ในห้องเรียนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยถ้าเรายังดูกันอยู่แสดงว่าเราเป็นพวกเดียวกันนะคะเราเป็นพวกเดียวกันแล้วเรามาดูกันนะนักเรียนก่อนที่ อ่ะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนดู คำพูดของอาร์โนชวาสเนเกอร์ก่อนที่จะดูนะคะ ครูจะบอกว่ากฎความสำเร็จของอาร์โนเนี่ยก็คล้ายๆกับครูเลยนะ คือจริงๆมันไม่ได้คล้ายหรอกมันเหมือนเลยเพียงแต่เราแค่คนละ เขาเรียกอะไรคนละอาชีพเฉยๆ คือเป้าหมายคุณแม่งต้องชัดเจนเว้ยว่าคุณจะไปเชียงใหม่เชียงรายอุดรขอนแก่นแต่ครูขอให้เครดิตแหล่งที่มาของคลิปนิดนึงนะเป็นคลิปจาก TikTok นะคะแล้วก็เนี่ยนักเรียนไปติดตามเขาได้ @TGI 2023 เนี่ยนะคะไปติดตามเขาได้นะเขาโพสต์คลิปดีๆเยอะแยะเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวครูให้ดูแล้วเดี๋ยวครูอธิบายต่อนะเรื่องของอาร์โนชวาสเนเกอร์
The first rule of success is to have a vision. You see, if you don't have a vision of where you're going, if you don't have a goal where you go, you drift around and you never end up anywhere. It's like you can have the best ship in the world, you can have the best airplane in the world. If the pilot or the captain doesn't know where to go, it would just drift around. It will not end up anywhere, or most likely in the wrong place. My vision was totally different. I felt that I was born for something special, for something unique, for something big. I want to become a bodybuilding champion, just like Reg Park. And I want to make millions of dollars and be rich and famous. Do you know how great it felt that I knew where I was going? Because when you have a goal, when you have a vision, everything becomes easy. So every rep that I do gets me closer to accomplishing that goal, to make this goal, this vision turn into reality. At the age of 20, I went to London and I won the Mr. Universe contest as the youngest Mr. Universe ever. And it was because I had a goal.
เมื่อกี้เราได้คุยกันเรื่อง ลุงอาโนเนาะ ก็คือสิ่งเนี่ยกฎข้อแรกสู่ความสำเร็จก็คือการมีภาพเป้าหมายที่ชัดเจน นักเรียนรู้ไหมว่าบางทีอ่ะนักเรียนอาจจะต้องยอมเป็นคนที่ถังแตกอ่ะเพื่อที่นักเรียนจะบรรลุเป้าหมายอ่ะนักเรียนน่าจะเคยได้ยินคำนี้บ่อย อย่างโทนี่โรบินหรือนโปเลียนฮิลหรือคนที่ประสบความสำเร็จหลายๆคนอ่ะเขายอมเรื่องนี้คำว่าถังแตกไม่ได้หมายความว่านักเรียนจนนะแต่คำว่าถังแตกหมายความว่านักเรียนจะต้องไม่กลัวที่จะถังแตกอ่ะนักเรียนเข้าใจใช่ไหมเหมือนใครที่ทำงานประจำอยู่อ่ะที่ไม่กล้าลาออกจากงานประจำเพราะกลัวว่าเฮ้ยจะเอาเงินที่ไหนใช้จะเอาอะไรจ่ายค่าบ้านอะไรจะเอาอะไรจ่ายค่ารถค่าโน่นค่านี่รู้ไหมอาร์โนชวาสเนเกอร์วันที่เขายังไม่ได้เป็นดาราฮอลลีวูดเลยนะเขาบอกกับตัวเองว่า ฉันคือ star คือฉันต้องเป็นพระเอกอะฉันต้องเป็น star ถ้าฉันไม่ใช่ star ฉันไม่รับเล่น ทั้งที่อาร์โนชวาเซเนเกอร์วันนั้นอะไม่มีเงินเลยด้วยซ้ำนักเรียนเข้าใจอารมณ์ไหมคะ เพราะฉะนั้นอะเราสามารถเลือกได้นะ ว่าความสำเร็จของเราเป็นแบบไหน แล้วครูจะย้อนมาถึงเรื่องนี้ค่ะ เรื่องหุ้น นักเรียนไม่จำเป็นต้องซื้อหุ้นทุกตัว นักเรียนจะต้องซื้อหุ้นที่นักเรียนมั่นใจว่ามันจะบรรลุเป้าหมายนักเรียนได้เท่านั้น โอ้โห ทีนี้นี่สุดยอดมากเลยนะ แต่นักเรียนจะยังทำไม่ค่อยเข้าใจเรื่องนี้ ถ้านักเรียนยังไม่มีวิธีการที่ถูกต้อง แล้วครูจะย้อนกลับมาเรื่องนี้ค่ะ เรื่อง talent code อ่ะ เรื่อง talent code ครูจะแชร์เรื่อง mindset ของหนังสือเรื่อง The Talent Code เขาจะพูดถึงเรื่องของคนเก่ง นักเรียนรู้ไหมว่าคนเก่งมาจากไหน หนึ่งค่ะ คนเก่งเนี่ยเกิดจากการฝึกฝนลึกซึ้ง แบบจริงจังเลยนะ แบบจริงจังลึกซึ้ง นักเรียนเคยเห็นครูไม่มาสักอาทิตย์ไหม ตั้งแต่เรารู้จักกันมา เคยเห็นไหม ถึงแม้ครูจะไปเรียนต่อ แต่ครูก็ไม่เคยมีข้ออ้างที่จะละทิ้งเรื่องนี้ เดี๋ยวครูจะย้อนกลับไปเรื่องเทคนิค 21 วันนะคะ เนี่ยคือการฝึกฝน ทุกๆวันครูทำการบ้านหุ้นหนักมาก ใครที่เรียนกับครูจะรู้เลยว่า เฮ้ย ครูนี่แม่งแบบมีเทคนิคใหม่ตลอดอะทุกครั้งที่เปิดเทอมเอาละมีเรื่องใหม่มาคุยอีกแล้ว เพราะอะไรรู้ไหม เพราะครูฝึกฝนไง เราต้องฝึกฝนอย่างมีแบบแผนรอบคอบแล้วก็มีความเพียร ถ้านักเรียนอยากเป็นคนเก่งนักเรียนต้องเข้าใจเรื่องนี้ อะไรก็แล้วแต่ที่นักเรียนไม่ได้ฝึก เสียงได้ยินเสียงหรือเปล่าก่อน อ่ะโอเค อะไรก็แล้วแต่ที่เราไม่ได้ฝึก เราจะไม่เก่งในเรื่องนั้นเลยนะคะ แล้วก็กฎ 10,000 ชั่วโมงเนี่ยที่เป็นกฎระดับโลกมันศักดิ์สิทธิ์เสมอ ไม่มีใครนะประสบความสำเร็จในการฝึกแค่วันสองวันชั่วโมงสองชั่วโมงประสบความสำเร็จเลยไม่มี คนที่เป็นเทพเลยนะ ก็คือเขาจะฝึกมากกว่า 10,000 ชั่วโมง ซึ่งครูเนี่ยฝึกมาแล้ว 25,000 กว่าชั่วโมงนะคะ คือแบบฝึกเยอะมาก ไม่ใช่นอนเล่นนั่งเล่นแล้วบอกว่าตัวเองฝึกหนักนะ ไม่ใช่นะคะอ่ะข้อที่2ก็คือนักเรียนจะต้องจุดประกายให้ไฟในใจของนักเรียนเนี่ยลุกตลอดเวลา มันจะมีเรื่องหนึ่งนะที่ครูจะบอกนักเรียนเสมอ บางคนนะมาเรียนนะคะ ขยันอยู่แรกๆ นั่นแหละมันก็จะเป็นกฎของ 21 วัน คืออยู่กับครูนะ นักเรียนอย่าเพิ่งคิดถึงความสำเร็จเรื่องแบบโอ้โหพันล้าน ให้นักเรียนอยู่ให้ครบเทอมก่อน สมมุติว่าเรียนเทอมหนึ่ง30 วัน อยู่ให้ครบ อยู่ให้ครบหมายความว่าเข้าให้ตรงเวลาออกให้ตรงเวลา เนี่ย แค่เรื่องนี้ทำให้ได้ก่อน อย่าเพิ่งไปหวังเงินร้อยล้านพันล้านหมื่นล้าน มีวินัยให้ได้ก่อน แล้วนักเรียนรู้ไหมว่าการจุดประกายไฟให้ลุกตลอดเวลามันพูดง่ายนะ แต่มันทำยาก เพราะฉะนั้นเราจะต้องบ้าในสิ่งที่เราทำจริงๆนะคะ บางคนเนี่ยเวลาที่เราทำเรื่องเกี่ยวกับความสำเร็จไม่ใช่แค่เรื่องหุ้นนะเรื่องอื่นก็เหมือนกันนักเรียนสังเกตไหมโอ๊ยไม่เป็นไรหรอกพรุ่งนี้ค่อยทำต่อเออไม่เป็นไรหรอกอาทิตย์หน้าค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ยมันจะประสบความสำเร็จไหมล่ะมันก็ไม่ประสบความสำเร็จถูกไหมนักเรียนจะต้องปลุกพลังในใจของนักเรียนตลอดเวลาถ้าใครเห็นครูโพสนะครูไม่เคยโพสนอกลู่นอกทางเลยนะครูโพสเรื่องเดียวเรื่องความสำเร็จเรื่องเดียวนะคะแล้วข้อที่3นักเรียนจะต้องแสวงหาสุดยอดปรมาจารย์ในด้านนั้นเหมือนอย่างการเทรดเนี่ย นักเรียนก็จะต้องแสวงหาสุดยอดปรมาจารย์แล้วนักเรียนจะรู้ได้ไงว่าสุดยอดปรมาจารย์อยู่ที่ไหนนักเรียนก็แค่ ไปหาเขาไปคุกคีกับเขาไปเรียนกับเขาครูจะบอกให้นะไม่มีเทคนิคไหนไม่เสียเงินแล้วได้เทคนิคเจ๋งๆไม่มีแม้กระทั่งหนังสือที่เราอ่านเนี่ยอย่าง The Talent Code เนี่ยถ้าเราไม่ซื้อหนังสือเขามาอ่านเราก็ไม่มีวันรู้นะว่าข้างในอ่ะมันมีอะไรบ้างถูกไหมนะคะครูเคยถามนักเรียนของครูนะ ครูบอกว่า นักเรียนคิดว่าถ้าสมมุติว่านักเรียนไม่ลงทะเบียนเรียนอะนักเรียนคิดว่านักเรียนจะรู้ขนาดนี้ไหมถ้าแบบให้หาเองเลยนะ คือนักเรียนของครูจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่มีวันเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเทคนิคที่มันเจ๋งๆมันไม่มีใครให้ฟรีที่หน้าเพจนักเรียนนักเรียนอาจจะต้องไปเรียนกับครู100คน เพื่อตามหาครูที่ใช่เพียงคนเดียวครูที่ใช่คืออะไรคือคนที่เหมาะสมกับเราไม่เกี่ยวนะสูงต่ำดำขาวอ้วนเตี้ย ตัวดำตัวขาวอะไรเงี้ยไม่เกี่ยว สวยหล่อไม่เกี่ยว แต่ครูคนนั้นอะเวลาที่เขาพูดอะนักเรียนจะชอบเขาแล้วเวลานักเรียนฟังเขานักเรียนจะไม่รู้สึกเบื่อ นะคะนั่นแหละก็ลองดูนักเรียนอาจจะต้องเรียน100คนอะเพื่อตามหาครูที่ใช่เพียงคนเดียวแต่บางคนมาเจอครูคนแรกแล้วเฮ้ยโอเคเลยก็มีนะคะ มีไหม มี แล้วก็ประสบความสำเร็จไปเลยนะคะก็มีนักเรียนรู้ไหมว่าขนาดเล่าปี่อ่ะยังต้องขอให้ขงเบ้งอะนะ มาสอนเลยนะคะมาสอนให้เป็นกุนซือให้อ่ะนะคะแล้วก็นักกีฬาที่จะเป็นแชมป์เนี่ยเขาก็ต้องมีโค้ชที่รู้ใจเขาเช่นเดียวกันไม่มีนักฟุตบอลระดับโลกคนไหนไม่มีโค้ชนะคะทุกคนมีโค้ชหมดอ่ะแล้วเดี๋ยวครูจะมาเล่าเรื่องทฤษฎี21วันเปลี่ยนฉันเป็นคนใหม่เรื่องเนี้ยมันจะมีทั้งพลังบวกแล้วก็พลังลบก่อนอื่นนะคะครูขอให้เครดิตเขานิดนึงเนาะนะคะแหล่งที่มาก็คือทฤษฎีเนี้ย21วันนะคะเป็นทฤษฎีของคุณหมอค่ะคุณหมอด็อกเตอร์แม็กเวลนะคะศัลยแพทย์ชาวอเมริกันนะคะเขาเขียนไว้ในหนังสือเล่มนี้ค่ะ นักเรียนลองไปซื้ออ่านได้นะคะจะมีฉบับภาษาไทยด้วยแล้วก็ภาษาอังกฤษด้วยนักเรียนก็ลองไปซื้ออ่านดูแล้วก็บทความเนี้ยครูก็ได้มาจาก TTB แต่ถามว่าครูจำเขามาไหมไม่ได้จำเขามาแต่มันเป็นเรื่องจริงครูก็เลยให้เครดิตเขานิดนึง นะคะ ให้เครดิตเขานิดนึงเพราะว่าเขาเป็นคนเขียนมาคนแรก นักเรียนเวลาที่เราจะคุยอะไร เราต้องอ้างเครดิตให้เขานิดนึง เพราะว่าเราเป็นคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์เราจะต้องเขาเรียกอะไรนะ ไม่ว่าเราจะพูดอะไรอ่ะ เราจะต้องอ้างอิงแหล่งที่มาเนาะ เราจะต้องให้เครดิตเขา เพราะว่าคนที่เขาทำมันก็เหนื่อยกว่าจะทำได้ถูกไหมนะคะอ่ะนักเรียนก็ไปติดตามได้ ไปซื้อหนังสือมาอ่านได้นะคะ อาจจะเป็นการ tie-in ฟรีๆนะคะ อ่ะที่ทฤษฎี 21 วัน เมื่อตอนก่อนที่เราจะไลฟ์สดครูได้บอกว่า ทฤษฎีเนี้ยมันมีผลต่อความรักด้วยใช่ไหมนะคะ เรื่องชู้ใช่ไหม หมดปัญหาเรื่องชู้ถ้าคุณรู้สิ่งนี้ ครูจะพูดถึงเรื่องพลังลบก่อน นักเรียนรู้ไหมว่า บางทีอ่ะการเป็นชู้อ่ะมันเกิดจากทฤษฎี 21 วันเหมือนกันนะ เหมือนเวลาที่เราเนี่ยได้ไปอยู่กับใครนะ โดยเฉพาะเพศตรงข้าม ถูกไหมโดยเฉพาะเพศตรงข้าม เวลาที่เราคุยกันทุกวัน 1-3 วันแรกอาจจะไม่ได้คิดอะไร 4-5 วันก็ไม่ได้คิดอะไร แต่พออยู่ด้วยกันติดต่อกัน 21 วัน 21 วันแบบคุยกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะมีปัญหาเรื่องชู้สาวได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากมีปัญหาเรื่องนี้ เราพยายามอย่าอยู่กับเพศตรงข้าม 21 วัน นักเรียนเข้าใจอารมณ์ไหม อย่าอยู่ด้วยกัน 21 วัน เพราะว่าบางทีมันก็อาจจะมีนะ ความรักครั้งแรก ปิ๊งกันอ่ะปิ๊งกันครั้งแรกเลยก็มี แต่บางคนจะอาจจะต้องใช้เวลา 21 วันเนี้ย มันจะมีผลต่อความรักมากเลยนะ นักเรียนสังเกตไหมว่าคนที่มีชู้ส่วนใหญ่ หรือเป็นชู้ส่วนใหญ่เนี่ย เกิดจากความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกัน ถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราไม่อยากมีความสัมพันธ์แบบนั้นอะเราพยายามอย่าคุยกับใครเกิน 21 วัน นักเรียนเข้าใจใช่ไหมนะคะ นานๆคุยทีก็ได้อ่ะเดือนนึงคุยทีนึง ถ้ามันไม่ต่อเนื่องมันไม่เป็นไร แต่ถ้าคุยต่อเนื่องเนี่ย ความสัมพันธ์เริ่มมันจะเริ่มเปลี่ยนอ่ะแล้วนิสัยเนี่ยก็จะเริ่มเปลี่ยน ทฤษฎี 21 วันจะเป็นการเปลี่ยนนิสัย ถ้านักเรียนอยากมีประสบความสำเร็จในด้านใดให้นักเรียนทำซ้ำๆ 21 วัน มันจะทำให้เราเนี่ยนะ เขาเรียกอะไร เราจะชินในเรื่องนั้นอ่ะเรื่องการเทรดก็เหมือนกัน ครูพิสูจน์มาแล้ว มันเรื่องจริงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเทรดหรือการออกกำลังกายก็แล้วแต่ 1-3 วันเนี่ยไฟจะแรงมาก ฟิตมาก โอ้โห พูดอะไรครับ พี่ครับครูครับ 4อันนี้หมายถึงว่าตอนเริ่มต้นนะ4-10 วันเป็นไง เริ่มอิดออด เริ่มแบบเริ่มมีข้ออ้าง เริ่มมีข้ออ้างที่จะมาสาย แต่ถ้านักเรียนผ่าน 4-10 วันนี้ได้เนี่ย เป็น 4-10 วันอันตรายนะ นักเรียนรู้ไหมนะคะ วันที่4ถึง day 4ถึง day 10เนี่ย อันตรายมาก ห้ามหยุดเด็ดขาด ไม่ว่านักเรียนจะเริ่มมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ให้มา อย่าหาย เอาชนะใจตัวเองให้ได้ นักเรียนรู้ไหมว่าสิ่งที่ยากที่สุดคือการเอาชนะใจตัวเองนะคะ แล้วก็เวลาที่ครูให้ทำการบ้านหุ้นอ่ะ เหมือนกันเลย 1-3 วันเนี่ย โอ้โห ฟิต จัดเต็มส่งการบ้าน โอ้โห ทุกวัน 4 ถึง 10 วันนะเริ่มไม่ส่งงาน เริ่มไม่สนใจ เริ่มไม่เข้าไลฟ์สด อ่ะเริ่มไม่มาทำการบ้านตรงเวลานะคะอ่ะพอแต่ถ้านักเรียนผ่าน4ถึง10 วันไปได้นะ11ถึง14 วันเนี่ยนะนักเรียนจะกลับมามีไฟอีกครั้งหนึ่งเอ้ยเริ่มไม่งอแงแล้วเริ่มปรับตัวได้นะคะ การทำการบ้านก็เหมือนกัน นักเรียนสังเกตนะ นักเรียนทำทุกวันหรือเปล่าทุกวันนี้ อันนี้ไม่รู้นะคะ แล้วก็ลองดู แล้วก็15ถึง20 15ถึง20 วันเนี่ย นักเรียนจะรู้สึกนะเฮ้ยว่ามันเริ่มง่ายขึ้น คุณจะเห็นเลยว่าการเทรดของคุณเนี่ยมันจะง่ายขึ้น มันจะไม่ยากอีกต่อไป นักเรียนของครูนะ ครูจะบอกให้เลยนะ ไม่ว่าคุณจะเรียนที่ไหนก็แล้วแต่ มันไม่มีอะไรที่มันรวยเพียง 21 วัน มันเป็นไปไม่ได้นักเรียน 21 วันกี่ชั่วโมง ไหนเราลองคิดสิ 21 วันกี่ชั่วโมงคะ อ่ะ เต็มที่นะ 21 วัน คูณ 8 ชั่วโมง สมมุติว่านักเรียนเทรด 8 ชั่วโมงเลย 168 ชั่วโมง อ่ะ แล้วถ้าสมมุติว่าในกรณีที่ 21 วันคูณ 12 ชั่วโมงเลย ครูให้เต็มที่ 22 252 ชั่วโมงเอง คุณมีชั่วโมงบิน 252 ชั่วโมงเอง คุณยังจำไม่ได้เลย ว่าครูพูดอะไรบ้างใน 21 วัน ถูกไหม แต่ถ้าคนที่ตั้งใจอ่ะ ก็จะจำได้ว่าครูพูดอะไรบ้าง เอาง่ายๆนะ คุณอยากรู้ว่าคุณเนี่ยจำได้หรือเปล่า ว่าจำได้หรือเปล่า ใน 21 วันคุณจะจำได้หรือเปล่า คิดง่ายๆ วันนี้ครูพูดเรื่องอะไรบ้าง ครูมี Key to Success อะไรบ้างในการบ้าน จำชื่อการบ้านได้หรือเปล่า โดยที่ไม่ต้องเปิดโน้ตอะจำได้หรือเปล่า เนี่ยคือสิ่งที่ครูกำลังจะพิสูจน์นักเรียนว่า นักเรียนจำได้หรือเปล่า มันไม่มีใครจำได้ภายในวันเดียวนักเรียน มันต้องอาศัยเวลานะคะ แต่ 21 วันเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือการเทรดของนักเรียนเนี่ยมันจะง่ายขึ้น เหมือนที่คุณออกกำลังกาย 1-3 วันเนี่ย คุณจะเจ็บมากเลยนะ มันจะเจ็บ มันจะระบมไปหมด มันจะเหนื่อย มันจะท้อ เหมือน 4-10 วันเนี่ย มันจะท้อ มันจะไม่ไหว มันจะไม่อยากไปออกกำลังกายเลย แต่พอผ่านไปได้ 11-14 วัน คุณจะรู้สึกว่า เอ้ย ฉันไปได้ ฉันโอเค อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ 15-20 วันเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าการออกกำลังกายมันก็จะง่ายขึ้น อันนี้เทคนิคเดียวกันกับการเทรดเลย คือการเทรดมันอาจจะยังไม่เห็นผลลัพธ์ร้อยล้านพันล้าน เพราะอะไรรู้ไหม เพราะ 21 วันคุณยังไม่ได้เปลี่ยนนิสัยตัวเองเลย คุณกำลังเปลี่ยนนิสัยตัวเอง ถูกไหมนะคะ ทำไมครูถึงให้ใช้เงิน 30,000 รู้ไหม เพราะคุณเอาชนะใจตัวเองยังไม่ได้หรอก เนี่ย คุณผ่าน 21 วันไปแล้วเนี่ย แล้วคุณสามารถทำกำไรต่อเนื่องได้เนี่ย คุณถึงจะเอาชนะใจตัวเองได้ เดี๋ยวนักเรียนลองแป๊บนึงนะ อ่ะ นักเรียนลองดูเนาะ ก่อนเวลาที่ครูจะสอนเสมอนะ เวลาที่เราเริ่มต้นเนี่ย เราใช้เงินแค่ 30,000 บาท อ่ะ เราใช้เงินแค่ 30,000 ทำไมครูถึงให้ใช้เงินแค่ 30,000 รู้ไหม นักเรียนจะได้ไม่ต้องเสียหายเยอะ เวลาที่เกิดปัญหาเนี่ยนักเรียนจะกล้า ครูถามว่า 30,000 stop 1ช่อง ลบ 0.01 เต็มที่นะ 1ช่องนักเรียนก็โดนแค่ 300 แต่ถ้านักเรียนลงเงิน 3 ล้านอ่ะ ครูถามว่า 3 ล้าน stop ช่องหนึ่งกี่บาทคะ เยอะนะ ถูกไหม นักเรียนก็ใส่ศูนย์คูณไปอ่ะ เยอะนะ หลายหมื่น เพราะฉะนั้นอ่ะ ก่อนที่นักเรียนจะไปใช้เงินแบบหลักล้านเทรดอ่ะ นักเรียนจำได้ยัง 21 วันเนี่ยละลายพฤติกรรมตัวเองได้หรือยัง จาก100 ล้านเหลือ100เดียวครูเห็นมาเยอะแล้ว บางคนเหลือศูนย์อ่ะ บางคนติดลบด้วย ถ้าสมมุติไปเล่นต่างประเทศอะเนาะ มันจะมีแบบติดลบด้วยนะคะ เกี่ยวกับพวก cash credit อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะมีหลายพอร์ตอะเนาะ นั่นแหละ การไม่มีความรู้เนี่ยมันอันตรายมากนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะทฤษฎี 21 วัน มันมีทั้งพลังลบและพลังบวก พลังลบก็คือถ้านักเรียนไม่ทำอะไรเลย นักเรียนก็ไม่ได้อะไรเลย พลังบวกก็คือถ้านักเรียนฝึกฝนแล้ว พยายามกับมันอะนะคะ นักเรียนก็จะประสบความสำเร็จได้ ไม่ใช่แค่ 21 วันนี้โอ้ทำเสร็จจบจ้า ไม่ต้องพยายามอะไรแล้วไม่ใช่นะคะ ก็ยังต้องพยายามต่อถึง 10,000 ชั่วโมง เมื่อใดก็ตามที่นักเรียนพยายามต่อเนื่อง 10,000 ชั่วโมง นักเรียนจะเปลี่ยนชีวิตแน่นอน ครูการันตีนะคะ การันตีเลยว่าเปลี่ยนชีวิตแน่นอนเนาะ ก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ก่อนจากกันนะ นักเรียนถ้าใครดูอาโนกฎความสำเร็จของอาโนนะคะ ลุงอาโนเนี่ย ถ้าใครดูไม่ทันนักเรียนก็ไปย้อนดูอีกทีนึงนะคะ ส่วนใครนะที่ยังตั้งเป้าหมายเล็กๆอะเนาะครูจะบอกนักเรียนว่านักเรียนลองไปคิดดูใหม่ นะคะ ลองไปคิดดูใหม่ ถ้านักเรียนตั้งเป้าหมายที่ไกลเนี่ย โอกาสที่นักเรียนจะแบบถอยเนี่ย ยาก แต่ถ้านักเรียนตั้งเป้าหมายใกล้ๆ อย่าง100 10,000 20,000 อะไรอย่างเงี้ย โอกาสที่นักเรียนจะล้มเลิกอะเยอะมากนะคะ เยอะมาก ไม่ต้องถามครูถามตัวเองว่าจริงไหมนะคะ เวลาเจออะไรมากระทบจิตใจนิดหน่อย เอะอะนิดหน่อยไม่เอาแล้วนะคะ เอะอะนิดหน่อยยอมแพ้แล้ว การที่คุณมาติดตามครูอะ สิ่งหนึ่งเลยที่เราจะเหมือนกันก็คือเราไม่ได้เห็นแก่เงิน เรารู้แหละว่ามันต้องพยายามถูกไหม บางคนบอกว่าเฮ้ยความสำเร็จไม่เห็นต้องพยายามเลย ถ้างั้นเขาก็ประสบความสำเร็จกันทั้งโลกเลยดิ ถูกไหมนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะ อุปสรรคหรือปัญหาเนี่ยมันทำให้เราไปต่อได้เสมอ มันเป็นจิ๊กซอว์นักเรียนมันทำให้เราเข้มแข็ง แล้วก็เดินไปต่อได้เสมอ นักเรียนอย่าไปกลัวมัน เดี๋ยวพระเจ้าเขาจะส่ง Key to Success มาให้เราเองทีละตัวละตัวนะคะ แล้วก็ก่อนจากกันนะคะ เดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์นิดนึง ใครที่จะเข้าเรียนรุ่น 11 พัทอ่ะ รุ่น 11 พัทนะ ใครที่จะเข้ามานะคะ ใน Millionaire Coaching เนาะ เราจะเริ่มเรียนกันแล้ว อ่ะ ครูการันตีความสำเร็จด้วยนะ ไม่เห็นผลลัพธ์ครูยินดีคืนเงินนะคะ ความรู้มันไม่แพงหรอก ไม่รู้ความไม่รู้แพงกว่า นั่นแหละ ศีลเสมอแล้วเจอกันเนาะ